เอาชื่อมาไว้อ้อมบ่เอ้ย
ผักบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง
อ้อม บ่
อย่างละสิบบาทสิบบาท
บ่มีผู้ใดเขียนบ่เฮ้ย เอามาสิบบาท สิบบาท
ผักขี้เหล็กอีแม่ก็ได้ขายเด้อพี่น้อง
โอ้ย มันได้เลยไม่เอา เก็บไปลาบไปว่าตาว่าตาจะจับจะสมบัติขาย ซื้อรถเนี่ยมันมา แล้วจะหายลา พอได้เลี้ยวหาอยู่ทุ่งใจพี่ยังน้อยเลี้ยวเขาได้เลี้ยวหาเขาเลยนู้นใจพี่
นี่พี่น้องเบิ่งลูกค้า เอามุงห่านแม่ใหญ่ลุ้นแล้ว เปิดร้านแล้วเด้อจ้า พี่น้องสบายดี สบายดีตอนเช้าจ้าทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็คือมาลงตลาดขายของกับแม่ใหญ่รุ่นเด้อมีแต่ร้านผักเนาะ คนพวมมาย่าง
เก็บหลายแล้ว ต้มกับมือยังลืมแกะ เจ้าของโอเค
คักคัก
หนังมันลายอยู่เลย
นี่เจนะเพิ่นได้เห็ดพี่น้องมาขาย เห็ดนางฟ้า เราเก็บขายหลายรอบแล้วเนาะ ปีนี้เฮาบ่ได้ปลูกพี่น้อง อันเริ่มต้นซาวบาทแล้วก็สิบบาทสิบบาทสิบบาทจ้ะ
สิบบาทค่ะ โอ้ยไปลูกไปสวรรค์ก่อน
นี่ ไป เดี๋ยวสิพาย่างรอพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าเนาะคนก็คือ ตื่นมาแล้วก็เริ่มมาย่างเลย ตะเวนก็บ่ทันได้ขึ้นอยู่ อากาศแบบเย็นเย็นร้านนี้เฮานะซื้อแต่ดึกๆพู้น ข้อยเบิดสี่สิบบาท ซื้อมันเผากับบักข้าวโพดลาว นี่ ร้านปิ้งไก่กลับมาแล้วเด้อ อุ้ยเราปิ้งเป็ด
เด้อจ้า
บ่
ขายคือบ่ได้ขาย
<coughs> มันเมื่อย
โอ้ยจัก
มันเข้าไปงานหลายเลย
เป็ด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 มาเด้อจ้าสิหมดแล้วค่ะมี
ปื้อฮะ
คือเพิ่นไปอันบุญนั่นละห้าโคกบ่
บ่ฮู้นำเราเอื้อยก้อนละเท่าใด
ก็ละเศร้าจ้ามาบ่เป็นอันแม่ค้ากับเป็นลูกค้ามื้อนี้นะ
<laughs> เอาสองก้อน
ขนมได้บ่ซอยบ่ ขนมได้บ่ซอยบ่
อันนี้ไม่ใส่หยัง
อันใส่มันมีแต่ใส่มันเออใส่มันกับมักซอรี่
อันนี้มันหรือสาลีอันนี้นะเป็น
กัน
อ๋อมันใส่เจ้าใส่น้ำกันเลย
นี่ใส่กันเลย
อันนี้
แซ่บแซ่บคนไทยเฮ็ด
เหี่ยวขาวอันนี้นะ
เอากินกินคนเดียวนี้
แม่มแล้วก็เอาอันนี้สองจ้ะ
มาผู้เดียวนี้
มาอีเมอีเมแล้วมาขายผัก
เออ
เดี๋ยวหา
ขอบคุณหลายๆจ้ะลูกค้าคนสวยมันมันเฮงเฮงมั้นมันมันมัน
มันมันเฮงๆเด อ <laughs> ปะปะเลาะๆพี่น้อง
มามามาซื้อซอยแน่ อันยังซอยเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs>
มีได้อย่างเนี่ยปลาทูก็งามงามปลาสบะก็งาม
มีแต่ร้านขายพี่น้องเนาะแม่ค้าเริ่มมาหลายแล้วแต่ว่าลูกค้าคือยังบ่ทันได้อันนั้นปานใด นี่ เดี๋ยวเราสิมาหาเบิ่งกระต่าร้านนี้ ซันซื้อกระด้งเคิงมาจากร้านเลา ใช่เนาะหาแนวเป็นตาซื้อก่อน <laughs> จ้า ใบละเท่าใดบ่กระต่าอันนี้น่ะ
อืม ตายยัง
นี่
ตาไว้หน่อยนี่
โดย นี่อันแม่เอาตัวนี้นะตัวที่เราใส่ผ้าเนี่ย
ร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบบาท
อืม จิ้มมาทำก็มีอยู่
เบิ่งซุมเจ้า เป็นหวายบ่ อืมอืม อันนี้คือรถลูกค้าที่มาตลาดเด้อพี่น้องเนาะนี่แปะกับหนทางเลย แนมไปทางนอกนะโอ้ยทั้งหมอกทั้งควัน ทั้งฝุ่น แฮ่งแจ้งส่ำนี้น่ะอากาศแบบเย็นเย็นน่ะ คนก็เลยบ่ทันได้มากันเนาะข้อยน่ะอยากได้กระต่าหน่วยนั้นน่ะ แต่ว่ามันห่างๆคันซื้อไปหาเห็ดมันสิบ่ไหลออกเบิดบ่ มันเป็นรูจงโปงเจงเปง นี่ นี่บรรยากาศอยู่ตลาดก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน หลังจากที่ห่างหายไป ทิศสองทิศเนาะ อาทิตย์นี้ห่างก็ได้มา ตลาดนัดจ้าบ้านนอกคอกนาพี่น้อง ตื้อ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 
มาหนู ขาหมูขาหมู มาหุงข้าวกินเลยต้มเรียบร้อย
ฮ่าฮ่า มีอะไรบ้าง
ทอดมันทอดกล้วย
ในกล่องมีแต่ข้าวผัดบ่
ข้าวผัดแม่นมีแต่ข้าวผัดมื้อนี้ ยันคนบ่หลาย
อืม
<laughs> ว่าก็บ่ลำเรื่องแล้ววานนี่บ่
แม่นอยู่
มันซื่นนี่นะ ยันมีแต่ลูกค้าบ้านอื่นนะ
เอาข้าวผัดกล่องหนึ่งสอง
เออ จับเลยใส่ตรงไหนกัน อ๋อยังบ่ได้ขายบ่มื้อเนี่ยฮะ
เฮานะ
เออ
มาขายผักนะอีแม่แต่ว่าร้านปิ้งน่ะบ่ได้ขาย
ตัวก็ยังกินคือกันยันคนบ่มี
มื้อนี้มาเลาะซื้ออย่างเดียว
อ่าหนึ่งสองสามสี่ขอบใจคน
<laughs> เว้าอีหลีเจ้าเชื่อบ่ว่าเราซื้อหอยเมือกระสอบหนึ่งน่ะยังอยู่ เราแช่ฟรีซไว้
จะเสียแข็งหน่อยดิ
แม่น
แช่ได้เป็นเดือนอยู่นะ
ว่าสะอ่อนเด้พี่น้องบริษัทหอย
ใส่แกง
<laughs> ปาด ซื้อมาแกงผักแกงเขียดพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี่ชื่อใส่แกงหน่อไม้เนี่ย
<laughs> แต่มันหอมหอมได้ซ้อนน้ำหมักอันพางหมักอือพี่น้อง เอามาใส่แกงหน่อไม้นะ ส่วนหลายก็เจ้าก็ขายเขียดขายหยังแหละพี่น้องเนาะเพราะว่ามันตลาดบ้านเรา พริกปาดอีแม่เฒ่าขายดีอีหลีเนาะสิเบิดเลย
โอ้ยหาอึดแต่เด้อฮะ
แป๊บเดียว
ว่าบ่เด้อก็ได้
นี
บักห่ลายๆหนึ่ง
เขียดนะขายดีดีพี่น้อง เอื้อยเท่าใดนี่น่ะ
สิบห้าบาท
จะซื้อมาขัดอันนั้น ซื้อแนวล้างถ้วยก่อนจ้ะ ใส่ถุงหน่อยจ้า บ้านข้อยใช้เงินบาทเด้พี่น้อง เงินเหรียญก็ใช้เนาะ นี่ นี่ร้านขายเครื่องชำพี่น้อง รู้สึกว่าอาทิตย์นี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ถ้าเทียบใส่แต่ก่อนน่ะโอ้ยตลาดแบบครึกครื้นเลย เดี๋ยวสิพามาเลาะฝั่งนี้ป้าข้อยน่ะสอน
ไปพ่อใหญ่มาลูกทุ่งหนึ่ง หาพ่อใหญ่บ่ได้ไปแหว่เฮือน
มาเด้อมาเด้อมาซื้อซอยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้กินพอ
<laughs> งามอีหลีเนาะผักหอมเจ้าน่ะปะ
เออ หกมัดห้าสิบก็ได้มัดละสิบบาท
ป้าหกมัดห้าสิบ
หกมัดห้าสิบบาท คันซื้ออัน
งามพี่น้องผักบัวแล้วนะ สะออนก็เจ้าปลูกได้
หวานเผือกสมผักใส่หนัง
แล้วก็มีร้านขายเนื้อหมูพร้อม
เอาไปไว้น้ำเฮ้ย
อีแม่เพิ่นรับฝากเครื่อง ซื้อแล้วฝากไว้นี่ก็ได้จ้า
เออซื้อแล้วก็ฝากไว้
เพราะว่าสำหรับใครที่บ่อยากหิวเนาะ บัดทียามสิเมือแล้วก็มาถือเอาพี่น้อง อันนี้ผักสลัด แต่ละร้านก็พอได้ขายเด้อพี่น้อง ก็ม่วนตลาดบ้านเราเนาะ ห้าบาทสิบบาท เป็นตลาดลาวแต่ว่าใช้เงินบาท <laughs>
มาสลีข้าวเหนียว หอมเด้อมันห้าบาทเด้อ
เราซื้อบักแป๊บไว้พี่น้อง
เอาลาย
โอ้ยแม่
<laughs> ซื้อแล้วเราไปเลย
ซื้อแล้วบ่เอาบ่
กำลังสิแจ้งพี่น้องเบิ่งตะเวนนะพวมขึ้นบ่ทันได้วิดฮอดหลังเฮือนกะเจ้าซ้ำยังหกโมงกว่าๆอยู่ ร้านปิ้งไก่ปิ้งเป็ด ขายดีดีเราบ่มีคู่แข่งเนาะพวกอาหารแนวกินสุกเป็นปิ้งมีแต่ร้านเราร้านเดียวได้มื้อนี้ แต่เก่านะมีร้านลาวกับร้านสวรรค์ เมื่อแล้ว
ไก่เบื่อนะ
อืม
ไก่เบื่อ
ผักอีตูแม่ใหญ่รุ่น
กินก็กินได้ เบื่อ ว่าบ่อยหน่อยบวบดีกว่าเอากระยาเนาะ
ไม่สิบบาทมันแจกมันเขียดแจกน้ำมัน สำเร็จบ่คุณพี่
เฮ็ด
เออกินแล้ว
มันอันนั้นดอกน้อยแล้วมันหนักอันได้คอยติดเอา คือดอกใหญ่มันก็เบามันก็ได้หลาย
มันบานนำ
มาขายน้ำอ้อยแล้วก็มาเลาะเลาะ
<laughs>
ทอดบ่ปั่นว่าเมื่อ
พวกเนี้ย เขาก็ไปเฮ็ดงานเขาพี่น้องโอ้ยขี้ฝุ่นนะบ่ให้เว้าเลย คือจะว่าข่อยนั่งถืออันนั้น นี่มีคนซื้อของเราแล้วหนึ่งผืน โอ้ยซ้ำนี่แล้วยังบ่เซาเย็นอยู่ อู้ขายดีแท้ของเรากำลังจะเบิดแล้ว เจ้าคือเงียบแท้ตอนคนบ่มาผันห้อง
สุดท้ายเราเงานอน
ตอนเปิดห้านใหม่เนาะซื้อแน่ซื้อแน่
เรามาแต่เด็กเราจากนอนเลยนะเรารับเลยนะแม่นพัน
แม่ค่ะกับบัดคนมาผันมีดจีรี่ แล้ววะมาซื้อเถิดสู้เอ้ยกูเมื่อยเด้เราว่าคนน่ะอยากหัวอยากหัวพี่น้องตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆเลย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเออมีซุ้มกับอันพวกไทยของไทยคลิปเลยพี่น้องเดี๋ยวซันเสือนี่เมื่อต่ำก่อนเนาะ
อืม ไปซุ่มกันเนาะแซ่บกินหลายคน
แม่น
ตีนไก่เด้
ตีนไก่
ตีนไก่อารมณ์หนึ่งบ่ งามงามหากามาใหม่ใหม่ อารมณ์หนึ่งแล้วครึ่งโล
เอาเมื่อปิ้ง
อืมปิ้งทาปลาแดกแซ่บนี่ได้ปีกเป็ดได้บ้างบ่
บ่บ่เพราะว่ามื้อนี้สิคั่วเป็ดอยู่จ้ะ
อืม
สิกินโตมัน
บ่บ่กินปีกเนาะ
<laughs>
ได้แล้วบอกพริกตำนะพริกแดงก็ได้ได้
ยังยัง มีบ่
เอา มีมีเก้าบาทเอาบ่
เอาอยู่จ้ะ
เฮ้ยเอาบอกพริกแดงมาให้ในเก้าบาท
อันนี้ย่างมาหอบสองพี่น้องหอบแรกเนี่ยย่างกลายไปแล้วมื้อนี้ตั้งมาซื้ออีหลีเด้นี่บ่ได้มาขายเลย
อันนี้ก็ฮักกับมา
เจ้าบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วบ่อ๋อข่อยก็บ่ได้มาเดะ
ท้องถิ่นแล้วบ่ได้มานะ มีแต่งาน
ข่อยก็หากะมา
งานเจ้าของ แต่ไหนก็งานเจ้าของมีแต่หยุดกับหยุด
<laughs>
บ่ได้ขายเครื่องอันยังต่อยเนาะปลาทูบ่ อันนี้โลเท่าไหร่บ่ โลหกสิบห้าปลาสบะโลเจ็ดสิบ เอาตัวใดเนาะ
นี่
อืม ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบใส่แปดสิบ ก็ได้วะ
ข่อยแตกเงินใบพันใบแรกข่อยเบิดแล้วพี่น้อง
สิแท้หมูเต็มตู้กับบ่ต้ม ขาหมูก็มี
อัน อันนะเบิดร้อยซาวบาทแม่นบ่วะอันนี้เบิดสองร้อยห้าสิบยังยังได้บ่ครบเดี๋ยวสิไปซื้ออีกเพราะว่า
เออทุกได้มะเขือนะแม่ใหญ่เอ้ย
มื้อนี้เรามีนัด ซุมกันกับยูทูบเบอร์
ขายแน่มะเขือน่ะ
เนาะเราสิซื้อเครื่องมากินพี่น้องไปจ่ายเงินเขาเจ้าก่อน
เอา
เพราะก็ขายดีทุกร้านเด้พี่น้องเนาะเพราะว่าคนมานำหลัง ร้านน้าสาวติ๋มเด้อ เอานี่จ้ะ
ซอยร้านอยู่ปับปับอือ ได้ ก็อยากจับเขาไปหาร้อยจะผู้ได้เงิน
เอา คือสิอยากได้หลายแท้
ไม่อยากได้ล้านแต่เสียดาย
อืมเจอเราปล่อย
ผักขมในเฮือนน่ะเก็บมายังอยู่
เก็บมายังอยู่
มันยังบ่มีเขียดแจง
เจ้าเศร้าไปหาขุดเขียดเลยไหมเถอะ
ว่าเช้าและปีนี้น่าจะไปช่อง
เอาบ้องแบบ เอาเอา
เอาในเฮือนนั่นยังอยู่อีถวยอะไร
<laughs>
โอ้ยยังก็ได้มันบ่มีกบมีเขียด ลวกก็บ่ได้ลวก
ไปเก็บห่านเก็บห่าน
เดี๋ยวชื่ออีหยังนี้ไว้
จบบริบูรณ์วันนี้มาซื้อ
มามาเข้าบ่เมื่อกับเมื่อก่อนเข้าเฮา
โอ้ยสิเมื่อแล้วบ่ปากเลยเนาะ
เมื่อก่อนเฮ้ย ข้าวสิไปพังลำ
โอ้ย
ไปพังลำแบบไว้พูดเลย
บัดมาตีห้าผัดห้องหาลูกค้า เพื่อนบอกซ้อนซื้อมาข้าวโพดเพื่อนน่ะซื้อในอีนางเอาเมื่อนอนกินกับผัวมึงเพื่อนว่ะโอ้ขอยว่าบ่ได้มีผัว เอาเมื่อนอนกินเล่นๆกับผัวมึงแน่แล้ววะ จ้ะ โอเคทุกคนจบแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเอามา สรุปบ่เบิดเนาะอันผัก เอามาขันสมกินเถอะ
บ่ได้ขายเอาหูไผ่อันแม่เฒ่าเชิญสาดขึ้นมาบ่ได้ขายสักหน่อยนี่คือมื้อนั่นแหละ
เอามาแม่ทางหลังมีแต่แนวสื่อมาด้วยค่ะ
ชื่อนะเบิดหลายกว่าขายขายได้น้อยเดียว
ด้วย
พอร้อยพอยังอยู่บ่ชื่อเด้
<coughs> ช่วงเบิดสามสี่หาร้อย
เอาลงใส่สีข้าวอีกอย่างวะ
เอาเอาเมื่อกิน
ขอบใจขอบใจคือเอาเบิดคือบ่แบ่งแน่
เอาเมื่อรถนะ
แบ่งค่าไฟโอ้ยเขียดจะไม่ใช้บ่
มักแบบก็ให้แล้วเมื่ออันนี้ แม่เสี่ยวสวรรค์เองพี่น้อง
ห้วยกับบ่เยื้องเลยเนาะมันไปใช้พอยดวงเลยจะบ่เยื้อง
ให้
หาหนู
ได้บ่หนู
อ๋อ
<laughs>
บ่หันก็เห็นอยู่มันยิ่งบ่ถือแต่มือไม่ก็ไปลำ เออไปเผาจอบ
บ่ได้หากมหาเขียดบ่
เราบ่อยาก